เป็นกลุ่มที่ชอบนโยบายแล้วถึงเสนอนโยบาย
ครับก็เป็นแนวที่
คือเราเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้า
ครับ
ก็ต้องเอาตามที่ท่านแนะนำสั่งสอนนั่นแหละครับปักคันเหปักขหาละหังนิคคันเหนิคขหาละหัง
ครับ ครับ
อะไรชมก็ต้องชมอะไรไม่อะไรไม่ติก็ต้องติ
ครับ
ไม่ใช่เกิดมาเพื่อจะด่าคนล้างพลางผลานอยู่ท่าเดียวหรือมาออกรายการเพื่อจะด่าอย่างเดียวให้ความเห็นติติงชมไม่เป็นเนี่ยมันก็ใช้ไม่ได้หรอกครับ
ครับ มันก็เพียงแต่ว่าให้เป็นหลักคิดหลักตัดสินใจตอนนั้นเองครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับเชิญครับ
สวัสดีครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับพูดได้เลยครับ
สวัสดีครับ
ครับพูดได้เลยครับท่านพูดได้เลย
ท่านผู้ดำเนินรายการทั้งสามท่านครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทุกวันนี้ผมรู้สึกหมดหวังกับ ประชาธิปไตยจอมปลอม
ครับ
แล้วก็ผมก็อยากได้ใบถอดถอน ของกกต.ครับ
ครับ
เดี๋ยวบอกที่อยู่หลังไมค์จะส่งไปให้นะ
ครับ
ครับ
แล้วก็
ครับพูดต่อได้เลยครับท่านครับ
และทีนี้ ผมอยากให้ท่านชัยวัฒน์เอาใบถอดถอนมาทิ้งไว้ที่บ้านสภาท่าพระอาทิตย์ได้ไหมครับ
ท่าพระ
มาเอาที่ช่อง13นะครับที่ช่อง13มีครับ
สะดวกกว่า
ครับสะดวกกว่า
ครับ หรือว่าแจ้งที่อยู่ไปรษณีย์อะไรไว้ก็ได้ครับ หรือว่าจะโหลดจากเว็บไซต์ของ 13 สยามไทยก็ได้
เพราะว่าผมเป็นคนโบราณโหลดก็ไม่เป็น
อ๋อครับถ้างั้นไปรษณีย์ดีกว่าครับ
แล้วก็อยากจะเรียน ให้ท่านชัยวัฒน์ทราบว่าสิ่งที่ท่านทำ ผู้อยู่เบื้องหลังเนี่ย รู้สึกจะชอบใจแล้วก็สนับสนุนท่านอยู่ตลอดเวลา
ครับขอบคุณครับ
แต่
ครับท่านพูดต่อเนื่องได้เลยครับ
ครับ แต่เราไม่มีโอกาสได้ร่วมงานกับท่าน อยากเหลือเกินครับอยากจะร่วมงานกับท่านเพื่อเอาความจริงมาเปิดเผย ถึงแม้ว่าการกระทำนี้จะได้ผลหรือไม่ได้ผลก็แล้วแต่ ครับ
ครับท่านกรุณาปิดเสียงทีวีครับครับ
ครับ
ครับ แล้วฟังทางโทรศัพท์ถ้าไม่ได้ยินท่านก็พูดต่อเนื่องได้เลยนะครับ
แล้วก็กกต.ทุกวันนี้อย่าให้ผมเรียกว่ากกต.เลยครับ ครับ ท่านเป็นผู้มีความรู้ในเรื่องกฎหมายมากกว่าพวกผมอีก
จะเรียกเขาเป็นอะไร
แต่ท่านทำเป็นอ่านกฎหมายไม่เข้าใจตีจดหมายไม่แตก
อืม
แล้วจะให้ชาวบ้านอย่างเราเชื่อถือได้อย่างไร ฉะนั้นคุณชัยวัฒน์ทำเถอะครับอย่าให้อยู่เลยครับกกต.ชุดนี้
อืม
ถ้าขืนให้อยู่ก็จะเป็นเครื่องมือของพวก เลวร้ายต่อไป ผมขอสนับสนุนครับด้วยความขอบคุณครับผม
โอ้ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ อันนี้ก็เป็น
จริงๆกกตตีกฎหมายจนแตกละเอียดเลยนะไม่ใช่ไม่แตกนะ
แล้วเห็นช่องด้วยใช่ไหมครับเห็นช่องรู้ว่าจะไปทางไหนที่ก็จับไม่ได้
มันไม่แตกมันจะหาเหลี่ยมครูมาอ้างได้ยังไงล่ะ
ครับ เพราะแม้แต่การวินิจฉัยซึ่งเป็นข้อสงสัยและคุยกันเยอะเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องว่า
แต่ไม่ได้ตีกฎหมายเพื่อความบริสุทธิ์ยุติธรรมเที่ยงธรรมไหม
ที่ควรจะเป็นครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพิธีกรทั้งสามท่านครับ
ครับ ครับเชิญครับ
ครับ โดยเฉพาะอาจารย์ชัยวัฒน์ครับผมขุนไกรเพื่อนร่วมรุ่นปี
สวัสดีครับ
35 เหมือนเดิม
อ๋อเลยเอาพฤษภาธมิฬเนี่ย
<laughs>
<laughs> ก็ได้แวะเวียนเข้าไปในเว็บไซต์ของ
หน่วยบุก
13 ยามไทยอะนะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ก็เข้าไปทักทายก็ดีผมเพิ่งเข้าไปสักอาทิตย์เดียว
อืม
ก็มีข้อมูลอะไรที่ดีนะฮะในเว็บไซต์นั้น
อ๋อขอบคุณครับ
นะฮะก็ถ้ามีเวลาก็จะติดตามอยู่เรื่อยๆนะครับ
ครับ
ในการเลือกตั้งครั้งนี้ที่ผ่านพ้นไป ผมอยากให้อาจารย์ชัยวัฒน์รณรงค์ในการ รณรงค์เรียกร้องของให้พวกคณะกรรมการอิสระนะฮะ มาจากการเลือกตั้งนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นกกต.ปปช.ปปท.สำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน
อืม
หรือศาลอิสระต่างๆนะฮะ
ครับ
ให้มาจากการเลือกตั้ง ผมเป็นคนสีแดงคนหนึ่งนะฮะ แต่ผม ถ้าอาจารย์ชัยวัฒน์รณรงค์เรื่องนี้ ผมร่วมมือเต็มที่ 100% เลยครับ เพราะเราอยากเห็นประเทศไทย
อืม
องค์กรอิสระต่างๆเนี่ยมาจากประชาชน
ครับ
เพราะว่าณวันนี้ องค์กรอิสระต่างๆเป็นที่เคลือบแคลงสงสัย ไม่ว่าคุณจะตัดสินไปทางซ้ายทางขวาคุณก็จะโดนประนามหรือโดนกดดันจากทุกฝ่ายนะฮะ ไม่ว่าฝ่ายแดงฝ่ายเหลืองฝ่ายไม่มีสี
อืม
ฝ่ายปวชอะไรต่างๆนะฮะพรรคการเมืองต่างๆเพราะอะไรฮะเพราะที่มาของคุณมันไม่สง่างามนะฮะ ในความคิดของผมนะฮะเพราะฉะนั้นผมอยากให้อาจารย์ชัยวัฒน์เนี่ยรณรงค์ตรงนี้
ครับ
อืม
แล้วถ้าผมมีเวลาผมจะลงไปด้วยตัวเองร่วมกับอาจารย์อีกครั้งหนึ่ง
อืม
หลังจาก 19 ปีเราไม่ได้ร่วมงานกัน
<laughs> 35
นะฮะแล้วก็
เออขอบคุณฮะ
ศาลต่างๆเหมือนกัน ผมอยากจะให้เลือกตั้งนะฮะ ประธานศาลเนี่ย ไม่ว่าประธานศาลฎีกาศาลอุทธรณ์ศาลขั้นต้น อยากจะให้ไม่ใช่มาจากประชาชนนะ มาจากการเลือกตั้งของผู้พิพากษาทั่วประเทศ ในการลงคะแนน นะฮะแล้วก็เปิดเผยต่อสังคม นะฮะ บ้านเมืองเราจะได้โปร่งใสกันสักทีนะอันนี้คือขบวนการยุติธรรมเบื้องต้น แล้วก็เป็นขบวนการที่มีประโยชน์กับประชาชนโดยตรงของประเทศ นะฮะ
ครับ
รบกวนอาจารย์ชัยวัฒน์เท่านี้นะฮะอยากให้อาจารย์ชัยวัฒน์รณรงค์เรื่องนี้นะครับ
ครับ ขอบคุณครับเอาผมเอาข้อเสนอไปคิดดูนะฮะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณมากที่กรุณาให้เกียรติทางรายการ
ครับ ก็แสดงให้เห็นว่าจริงๆพี่น้องประชาชนเนี่ยที่รู้สึกเนี่ยเขาก็อยากจะทำอะไรบางอย่างอยู่เหมือนกันก็เป็นกิจกรรมที่ขอบคุณมาทางท่านอาจารย์ชัยวัฒน์เยอะ
ไอ้ตรงนี้มันเป็นความหวังประเทศนะ
ครับ
คือท่านรู้ไหมว่านับแต่รัฐธรรมนูญปี 2540 มาใช้บังคับแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ให้องค์กรอิสระทั้งหลายพวกนี้เกิดขึ้นโดยผลิตผลอันนั้น และมันก็ตกทอดมาถึงรัฐธรรมนูญปี 50 และเป็นไงประเทศชาติมีค่าใช้จ่ายมหาศาลนะแล้วมันได้อะไรขึ้นมา
ครับ ครับ ครับ
มันคุ้มกันไหมถ้าไม่คุ้มมันต้องลื้อเลยครับ
เออ
ครับครับสวัสดีครับ
เจริญธรรมสำนึกดีครับพี่ได้เลิกพี่ไพศาลอาจารย์ชัยวัฒน์
ครับ
สวัสดีครับ
ครับโอ้โหเป็นคนในเลยนะ
ผมนายรักดินแฟนเก่าแหกข้อครับ
ครับเชิญเลยครับ
โอ้
ผมศรัทธาทั้งสามท่านนะฮะ เวลานี้ประเทศไทยเราเนี่ยแย่มาก คนจีนสมัยโบราณเขาเรียกว่าไอจีไมเมีย
ครับ
ไอจีไมเมียก็คือต้องการเงินไม่ต้องการชีวิต
อ๋อไอจีไม่เมียโอเค
ผม ไอจีไม่เมียผมเวทนาเหลือเกินว่า ข้าราชการไทยเนี่ยชัดๆเลยผมไม่กลัวโดนฟ้องหรอก ตุลาการบริหาร นิติบัญญัติ ทุกคนต้องการเงินเท่านั้นเนี่ยพันล้านหมื่นล้านเนี่ย คุณเอาไปทำไม
อืม
ในขณะที่ ทุกคนเนี่ยอยู่อย่างพอเพียงเนี่ยอยู่ได้ เราอยู่วันละร้อยเนี่ยอยู่ได้สบาย จะอยู่วันละแสนมันก็อยู่ได้
อืม
ทีนี้ใจผมเนี่ยคิดว่าจะเข้าไปหาพี่เปิ้มเพื่อ หารือกับอาจารย์ชัยวัฒน์ไอ้เรื่องว่า ไอ้ ยูเนสโกเนี่ยฮะกับไอ้สหประชาชาติเนี่ย ประชาชนสัก 50,000 คนเนี่ยไปยื่นว่า รัฐบาล ประพฤติช่อฉน ไม่ตรงกับ ประชาชนที่ความต้องการของประชาชน ในเรื่อง กฎหมายใดๆก็ตามเพราะว่า เห็นได้ชัดว่า ช่อง ASTV ที่ออกมาเนี่ยครับแต่ตอนเป็นฝ่ายค้านพูดอย่าง เป็นฝ่ายรัฐบาลพูดอย่าง
ครับ
อันนี้อยากจะให้ขอศึกษาฮะเดี๋ยวผมว่างผมจะเข้าไป
อืม
รบกวนพี่เปิ้ล
ครับ
ผมจะยื่นรายงานไปที่แกครับ
ครับ
แล้วฝากพี่ๆทุกคนขอให้สุขภาพดีฮะแล้วก็ ขอให้ช่วยทบทวนเรื่องนี้ก่อนส่วน 13 สยามไทยเดี๋ยวผมจะเข้าไปกราบเรียนอาจารย์ชัยวัฒน์ด้วย ตนเองครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
เอ็นที่คิดจะล่าลายมือชื่อไปกลไกระหว่างประเทศเลยนะ
เนี่ยครับคือมัน
คือคนไทยไม่มีทางออกวันนี้นะครับเนื่องจากองค์กรทั้งหลายเนี่ยไม่เป็นที่พึ่งให้กับประชาชน
อืม
อำนาจฝ่ายบริหารอำนาจตุลาการอำนาจสภาเนี่ยไม่มีใครเชื่อถือและไม่สามารถทำไม่ทำอะไรเลย
ครับ มันล้มเหลว
เออ
คนพึ่งไม่ได้
หมดเลย ครับใช่ครับ
วันนี้ประชาชนนี่น่าสงสารจริงๆเหมือนว่ายน้ำอยู่กลางทะเลอะ
ครับ
เออเออ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับเชิญครับ
มาผมปวดหัวจังเลย
<laughs> ปวดหัวอะไรครับ
อยู่ทิ้งบ้าน ทิ้งเมือง40 ปี
ครับ
ประเทศไทย
ทำได้แค่นี้
ครับ
ยิงแล้วสภาก็ยิงแล้ว ยุบสภาก็ยุบแล้ว
ครับ
ชุมนุมก็ชุมนุมแล้ว เลือกตั้งก็เลือกแล้วก็มีปัญหาอีก ผมอยากจะให้เสื้อแดงรักชาติเอาเครื่องบินออกมา
ครับ
ลูกระเบิดออกมา
อ๋อ ครับ
ทุ่มแม่งกลางสภาเลย
ไปนู่นเลย
อย่าอยู่เลยพวกเหี้ยนะ
ครับ
ภาษาจะแดงแล้ว นะบอกให้เสื้อแดงรักชาติเลยเอาเครื่องบินออกมาลูกระเบิดออกมาทุ่มแม่งกันตายองตายหายหมดในกลางสภานั่นแหละ
ครับ
อยู่ทำไมหนักแผ่นดิน
ครับ
ตัวปัญหา ขอบคุณ
ครับ อันนี้ท่านมอง
เนี่ยฟังดูท่านคับแค้นนะ
ครับ
เนี่ยเราจะได้เห็นเข้าใจว่ากรุงศรีอยุธยาตอนก่อนจะเสียกรุงเนี่ยผู้คนในสมัยนั้นเขามีความรู้สึกยังไงไม่ต่างกับคนไทยในวันนี้ไม่ต่างเป็นคน
มันก็เป็นคนนะ
ครับ
นะ
มีความรู้สึกนึกคิดนะครับ
ฮะเหมือนกัน มีปืนใหญ่ก็ไม่ให้ยิงข้าศึก
ครับ
ตกลง
กลัวว่าจะหนวกหู
ครับ
ข้าราชการแตกแยก
มีทั้งออกไปแนวทางสันตินี่ออกไปทางรุนแรงนะ
ใช่ครับคือในความรู้สึกเดียวกันเนี่ยมันมีทางออกอยู่หลายทางสวัสดีครับ
เจริญธรรมสำนึกดีครับผม
สวัสดีครับ ครับ
รักดินขอเข้าอีกครั้งหนึ่งครับ
อ๋อได้ครับเชิญครับ
เอาเชิญนะ
พี่ไพศาลช่วยประกาศให้คนไทยทั่วประเทศนะฮะไม่ต้องวิตกกังวลหรอกไอ้เรื่องแดงเนี่ย ถ้าไอ้พญาแดงเนี่ย เหมือนอัตวาซาดัตอ่ะ ลูกน้องยิงทิ้งสักอย่างหนึ่งอ่ะหมดเงินจ้างเสื้อแดงหมดไปเองครับ ไม่ต้องไปวิตกกังวลอะไรทั้งนั้นน่ะ พญาแดงนี่แหละโดนลูกปืนเข้าหัวสมองลูกเดียวเท่านั้นน่ะประเทศไทยก็สงบขอบคุณมากครับ
ครับนี่ที่บอกฮะ
นี่แสดงว่าโทษทีเมื่อคืนไม่ได้ดู
ครับ
เมื่อคืนนี้ผมพูดสู้บ้านเมือง ถ้าอย่างนั้นจริงเนี่ย จันทร์จะไม่เป็นเงา
ครับ
จันทร์จะส่องล่าเต็มที่เลย
เนี่ยครับ
ผมวันก่อนไปงานวันกองทัพปลดแอกประชาชนจีน
ใช่ไหมครับ <laughs> ครับ
ก็ได้แนะนำแกนนำพรรคเพื่อไทยท่านหนึ่งนะครับ บอกว่าปัญหาข้อแรกในการรัฐบาลเข้ามาเนี่ยต้องอย่าแตะต้องอย่าแทรกแซงทหารเป็นอันขาดเพราะผมคำนวณดูดาวเดือนแล้วเนี่ยรัฐบาลนี้จะตั้งในช่วงพระอาทิตย์ตกน้ำ
ครับ
สถานการณ์จะบังคับให้พวกคุณแทรกแซงทหารและจะเกิดกาลิยุคแน่ เพราะฉะนั้นวิธีการต้องอย่าไปแทรกแซงทหาร มันต้องคิดดูกันให้ดี
ครับ
เพราะว่าทหารนี่นะครับล้มว่า100 คนเนี่ยคุณดึงมาเป็นพวก90 คนหรือ80 คนเนี่ยเหลือ20 คนเนี่ยอย่าคิดว่าคุณชนะแล้ว เพราะ1คนใน20 คนหรือใน10 คนเขาเอาคุณตายได้เมื่อไหร่ก็ได้
ครับ
สัมมหาอะไรกับทหารทางกองทัพมันอย่าไปแตะต้องอย่าแทรกแซงกองทัพ
ครับ
อันถัดมาก็คือว่าถ้าคุณเกิดตาถั่วตามั่วตาฟางไปหลงคำพวก
ครับ
มองไอ้20เป็น100 มอง80เป็นเหลือ20เนี่ย
ครับ
ยิ่งพินาศใหญ่ เมื่อครั้งที่พรรคไทยรักไทยเป็นรัฐบาลกฤษดาภินิหารอานุภาพมีมากเพียงไหน
ครับ
ยังเอาไม่อยู่ ถึงเวลาผมเคยเปรียบเทียบว่าเหมือนต้นไม้ไม่มีรากแก้ว การทหารล้ำลึกนัก อย่าไปคิดอย่างเลยครับลมพัดมาแผ่วๆบางทีเนี่ย ล้มได้
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่าคิดแตะต้องทหาร อำนาจถ้าใช้โดยธรรมเนี่ยก็ไม่ต้องหวั่นเกรงอะไรแต่ถ้าคุณใช้ไม่เป็นไปโดยธรรมนะ
ครับ
ก็ต้องไป
ครับ
ธรรมดา
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเชิญครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะ พวกเราช่วยกันนะคะ
ครับ
กกตแก๊งกวนนี้กวนนี้เขาเรียกว่าแก๊งกวนโอย
แกงกดโอ้ย
ก็ช่วยกันนะคะสาปแช่ง
ครับ
ก็ต้องมีหนึ่งในไม่ทราบละหนึ่งในร้อยหนึ่งในล้านจะต้องมีคนปากศักดิ์สิทธิ์บ้างนะคะ
ครับ
บอก
อืม
กกตผู้ยิ่งใหญ่ทั้ง5ตัวเนี่ย กลับนรกได้แล้ว เพราะคุณไม่ได้มาจากที่ดี
ครับ
คุณไม่เคยคิดดีทำดี คุณมาถึงมานั่งรับเงินเดือน แล้วคุณรับอะไรบ้าง คุณนึกว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เห็นเหรอ อย่างน้อยตัวพวกคุณก็รู้ อ้วนเอาอ้วนเอาอ้วนจนหน้าเกลียด จนพุงแตกแล้วมั้งคะไม่มีหน้าออกมาเถียงอีก
ครับ
หน้าไม่อาย นักการเมืองเหมือนกันหน้าด้านก็ปานนั้นปตท.ทำให้ปตท.น้ำมันแพงทั้งบ้านทั้งเมือง คนนิยมเสื้อแดงก็ยังไม่ทราบอีกว่าทักษิณเอาปตท.ไปเข้าตลาดหลักทรัพย์ ไม่ใช่ตลาดหลักทรัพย์นะคะเขาเรียกตลาดหลักทรัพย์
ครับ
ของแพงๆทำให้ถูกๆก็เอากันเองสี่เหล่าทัพเจอหมด โดนฟาดหัวหมด
อืม
เจอหลวงพ่อเงินฟาดหัวค่ะ
ครับ
สี่เหล่าทัพอะบกเรือกาดตำรวจ แน่เลยหวยบนดินก็ปราบหวยบนดินแต่มันเป็นเจ้ามือแต่เพียงผู้เดียวเก่งจังเลยคุณหน้าเหลี่ยม ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ
อ๋ออันนี้นี่มันเริ่มเดินย้อนรอยจีนนะประชาชนสาปแช่ง
<laughs> เออเออ
ประชาชนรันทดใจ
ครับ
ประชาชนคุ้มข้างจะไป
ใช่ครับคืออันนี้ที่เริ่มมองเห็นว่า อย่างท่านผู้ชมบอกว่าสังคมมันเปลี่ยนไปจากสังคมแห่งคุณธรรมเป็นสังคมเห็นแก่เงินเนี่ย แล้วก็การนิยามคำว่าความสุขมันผิดไปเนี่ยตรงนี้ถ้าอาจารย์ชัยวัฒน์มองอย่างนั้นไหมครับ
คือมันเข้าใจความสุขมิติเดียวต้อง